สวัสดีครับ แฟนๆรายการของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะขณะนี้ แล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามช่องของป.ปลาไว้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆชาวนักสะสมทั้งหญิงและชายทุกๆท่านเลยฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญกระสาบ ชนิดราคา สอง บาทฮะ เป็น สอง บาทหมุนเวียนที่ผลิตออกมาตั้งแต่ ยุคในหลวงรัชกาลที่ เก้า สมัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะฮะ ซึ่งเป็นเหรียญ สอง บาท ที่ว่ากันว่าหายากติดอันดับที่หนึ่ง ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ สอง บาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดฮะ ซึ่งเป็นเหรียญหายาก ติดอันดับที่หนึ่งฮะ ด้วยยอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง สาม ล้านเหรียญกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ แต่เหรียญนี้นั้น เป็นเหรียญที่ ถูกมองข้ามจาก บรรดาชาวนักสะสมนะฮะ คือ ร้านดังๆที่ประกาศรับซื้อเหรียญและแบงก์กระสาบแห่งประเทศไทยเราเนี่ย ยังไม่มีการประกาศรับซื้อนะท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบที่ ผลิตน้อยหายากติดอันดับที่หนึ่งนะฮะ เพื่อนๆเคยสังเกตดูไหมว่าเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย ซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากติดอันดับที่หนึ่งนะฮะ ที่จริงแล้วเหรียญที่หายากติดอันดับที่หนึ่งนะฮะ สำหรับเหรียญหมุนเวียนนะฮะ หลายๆปีหลายๆชนิดราคา ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทนะฮะ จะมีราคาในการซื้อการขายกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะสำหรับเหรียญที่หายากติดอันดับที่หนึ่ง แต่แปลกตรงที่ว่า เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย เป็นเหรียญที่หายากติดอันดับที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตเนี่ยถือว่า ไม่มากนะฮะสามล้านเหรียญเนี่ยอย่างน้อยๆ ถ้าผลิตออกมาสามล้านเหรียญจริงๆเนี่ย ก็น่าจะ มี ร้านดังๆที่ประกาศรับซื้อเนี่ย คงจะประกาศรับซื้อกันไปบ้างแล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมาก เกินหน้าเหรียญไปสักบาทสองบาทเนี่ยแต่ก็ยังไม่มี ช่อง ช่อง YouTube ช่องใดช่องหนึ่งหรือร้านดังๆเนี่ยประกาศรับซื้อ มันจึงทำให้ปอปาเนี่ยมีความคิดส่วนตัวว่าเหรียญเหรียญนี้นั้น ทำไม ถึงไม่มีการ ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะฮะทั้งทั้งที่ ข้อมูลจำนวนการผลิตเนี่ยสามล้านกว่าๆนะฮะ เพื่อนๆนะเหรียญเหรียญนี้นั้น ส่วนตัวของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะผลิตออกมาเพียงสามล้านเหรียญนะฮะ น่าจะมากกว่านั้น เพราะว่า เพื่อนๆลองสังเกตดูไหมครับว่า เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้น จะพบเจอได้ง่ายนะฮะ สามล้านเหรียญฮะยอดจำนวนการผลิตแต่กลับพบเจอได้ง่ายสำหรับส่วนตัวของปอปานะฮะแต่ เชื่อว่า เพื่อนๆชาวนักสะสมนะที่กำลังชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ ก็จะพบเจอเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหมือนอย่างปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะพบเจอได้ง่ายนะท่านผู้ชม ง่ายมากครับถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญสองบาท ปีพศ อื่นๆนะฮะแม้ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด สี่สิบเก้านะฮะ ที่ผลิตออกมาเป็นอ่าหลักๆร่วมสิบล้านถึงร้อยล้านเหรียญเนี่ย แต่ก็ยังหาพบเจอได้ยากกว่าเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะมีราคามากกว่าเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดด้วยซ้ำนะฮะอย่างยกตัวอย่างนะฮะอันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูเหรียญสองบาทสีทองอีกปีหนึ่งนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมกองนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะ ซึ่งปอป่าเนี่ย ได้เก็บสะสมไว้ มาตลอดฮะ เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะผลิตออกมาเนี่ย สิบล้าน เหรียญนะฮะ มีเศษอีกต่างหาก มีเศษอีกต่างหากนะท่านผู้ชมสิบ สิบล้านสี่พันเหรียญประมาณนี้นะฮะแต่กลับ หาพบเจอได้ยากกว่าเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดฮะซึ่งมียอดจำนวนการผลิตเพียงสามล้านเหรียญนะท่านผู้ชม เหตุนี้หรือเปล่าฮะท่านผู้ชม ด้วยการที่นักสะสมเนี่ย คงจะพิจารณาแล้วนะว่าเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย หาพบเจอได้ง่ายฮะหาพบเจอได้ง่าย ถึงแม้ว่าจะผลิตออกมาเพียงสามล้านเหรียญนะฮะ แต่พบเจอได้ง่ายจึงยังไม่มีการตั้งราคาในการซื้อการขายนะท่านผู้ชม เป็นเหรียญเหรียญชนิดแรกและชนิดชนิดเดียวนะที่ผลิตออกมาเพียงสามล้านเหรียญเนี่ย แต่กลับพบเจอได้ง่ายฮะ กองนี้เป็นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะซึ่ง ปอปาเนี่ย พบเจอในเวลาใกล้ๆเคียงกันนะฮะยกตัวอย่างว่าภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยปอปาจะพบเจอเหรียญสองบาทอันนี้สมมุตินะฮะ ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเจอเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย ประมาณ สิบ เหรียญนะฮะประมาณสิบเหรียญแต่ เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะท่านผู้ชม กับพบเจอ ได้มาก ร่วมถึงประมาณสามสิบเหรียญเลยทีเดียว เพื่อนๆฮะ เป็นอะไรที่แปลกนะว่า เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งผลิตออกมาเพียงสามล้านเหรียญเนี่ยกลับพบเจอได้ง่ายกว่าเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะฉะนั้น ส่วนตัวของปอปานะตั้งความคิดไว้ว่าเหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยน่าจะมียอดจำนวนเกินสามล้านเหรียญนะท่านผู้ชมณปัจจุบันวันนี้ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะฮะ แสดงว่าเหรียญเหรียญนี้นั้น นักสะสมหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยคงจะพบเจอกันเป็นจำนวนมาก จึงยังไม่กล้าประกาศรับซื้อนะฮะ เพราะเกรงว่าเหรียญเหรียญนี้นั้นน่าจะผลิตออกมาเกินสามล้านเหรียญฮะ สมมุติว่ามีนักสะสมท่านใดท่านหนึ่งฮะประกาศรับซื้อในราคาสี่บาทห้าบาทหรือเป็นสิบ สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย อาจจะมี ผู้นำไปขายนะฮะมีผู้นำไปขายกันค่อนข้างมากเนี่ยการประกาศรับซื้อแล้วเนี่ย มันเป็น มันเป็นราคาที่ตั้งไว้นะฮะ ดีไม่ดีเหรียญเหรียญนี้นั้นอาจจะ ไป ไปสู่มือ บรรดาชาวนักสะสมสำหรับ นักสะสมที่ประเกิดประกาศทำการรับซื้อนะฮะ ฉะนั้น เหรียญเหรียญนี้นั้นจึงยังไม่มีราคาคิดว่าน่าจะผลิตออกมามากกว่าสามล้านเหรียญนะท่านผู้ชม น่าจะผลิตออกมามากกว่าสามล้านเหรียญนะฮะ จึงยังไม่มีนักสะสมท่านใดประกาศรับซื้อนะฮะ คงจะมีความคิดเหมือนปอปานะว่าผลิตออกมาสามล้านเหรียญเนี่ยทำไมถึง พบเจอกันได้ง่ายนะฮะโดยปกติรวมๆแล้วเนี่ยสามล้านเหรียญเนี่ย คงจะไม่พบเจอกันได้ง่ายขนาดนี้นะฮะแล้วก็เป็นเหรียญที่แปลกนะฮะว่า ถ้าผลิตมาสามล้านเหรียญ จริงๆคงจะมีนักสะสมเนี่ย ประกาศตามหาประกาศรับซื้อกันแล้วนะฮะ ฉะนั้นณปัจจุบันวันนี้เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีข้อมูลจำนวนการผลิตเพียงสามล้านเหรียญเนี่ย หายากติดอันดับที่หนึ่งแต่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมฮะอย่าประมาทไปนะฮะ อย่างน้อยๆเขาได้ตำแหน่ง หายากติดอันดับที่หนึ่งนะฮะใครพบใครเจอเนี่ยให้เก็บ เก็บไว้นะท่านผู้ชม อย่าคิดว่าคงจะไม่มีราคานะฮะ ก็คือตำแหน่งเขาตอนนี้ติดอันดับ ที่หนึ่งนะฮะสำหรับเหรียญหายากปี ชนิดราคาสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใครพบใครเจอเก็บไว้นะท่านผู้ชม เก็บไว้ คิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย ไม่น่าจะนานนะฮะ เดี๋ยวคงจะมีการประกาศรับซื้อ เพราะว่าอย่างน้อยๆเป็นเหรียญที่หายากติดอันดับที่หนึ่งนะฮะ พบเจอเก็บได้นะท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าปัจจุบันวันนี้เรายังพบเจอกันได้ง่ายนะฮะ แต่วันหนึ่งอาจจะมี นักสะสมประกาศรับซื้อ ราคาที่เกินหน้าเหรียญนะฮะฉะนั้น ฝากบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมพบเจอเก็บได้เลยนะฮะคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าเรามาพบมาเจอกันใหม่นะฮะ วันนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ